ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ข่าวด่วนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนัก สิบหก จังหวัดคืนนี้ เจ็ดถึงแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ วันอังคารที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกา กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือน แผนที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำอังคารที่ เจ็ด มิถุนายน สิบแปด นาฬิกาของวันอังคารจนถึง สิบแปด นาฬิกาของวันพุธ บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลือง เน้นบริเวณจังหวัดตาก เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน เชียงราย เพชรบูรณ์ หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังฝนตกหนัก หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ